มาหาอุ้ย
ขาดบ่
บ่มัน
มาโดดออก
โอ้
คุณแม่เพิ่นกะ
วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับโอ้ยเป็น
มาหาอยากหากินครับผมพี่น้อง
ผมมาลงคลิปยูทูบครับ
สู้ๆสัน
ได้บ่ครับแม่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหมให้เบิ่งได้แม่
พอได้อยากได้กินอยู่บ่ครับ
โอ้ยคุณแม่ เคยพ่อเพิ่นอยู่แถวกกตาลตัวโอ้ได้มีปลาขาวอยู่ตัวละครับพี่น้อง
เออไปกกตาลอีกเด้อ
ใช่ไร
ครับ
มองหันกับมีคนย่ออยู่มองหันมอง
โอ้พี่น้องนะครับ
ครับ
มันขาดมองหัน
ปลาตัวงามอยู่ครับผมพี่น้อง
เบ้าดินบ่าวบอยเพิ่งมาหอดครับกับว่าพ่ออีแม่มันกำลังพากันย่างมาพุ่น
เมื่อวานบ่มาหลายคักสะดุ้งอยู่นี่
ได้บ่ครับแม่
โอ้
ใจหน้าเป็นทั้งเมื่อ
โอ้ คุณแม่เพิ่นอยู่บ้านหนองเมือง
อ๋อ
จ้าจ้า คุณอยู่ทั้งคุณกับมือมองคุณย่อ
แม่ได้บ่ครับ
โอ้ยอีแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่ตัวนี้
ใส่แม่เบิ่งลูกเบิ่งนะครับ
แม่อยู่บนคือบ่นี่อยู่บ้านหนองเมืองหน่อยเฮานี่
น้องเมืองไง
จ้าน้องเมืองน้อง
ก็ได้อยากได้กินครับ
ครับผม
อาจังมาลุ้นน้ำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ
ครับของคุณแม่ครับ ของคุณแม่
ครับ
ครับผม
ครับผม
มันจะมีอยู่พอได้อยู่ดอกป่าอันนี้ก็ได้ <laughs> มันทางเมียหรอกเลยเศร้า
แม่ย่างมาแล้วเอาจักรยานมา
นี่เด้จักรยานจอด
จักรยาน โอ้โห
แม่ได้ไปยกอยู่หม่องมันขาดน้ำไหลนั่นบ่
ไปอยู่ม้วนหนึงแต่ยังบ่ทันมายังมีอยู่
อ๋อเพิ่นก็ได้อยู่ว่าแม่
อ๋อ
ได้อยู่
ครับ
ก็สิหลายอยู่ม้วน
อันนี้เป็นคือบ่คือโลกบ่โลกเบิ่งแม่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC พี่ฮอดีอีสานบ่าวบอยคนใช้ Channel ครับ
ครับ
มานี่มากับพี่ฮอดิน กับพี่โจครับ มายกสะดุ้ง เบิ่งไม้ยกสะดุ้งกันครับผมพี่น้องมาลุ้นกันครับผม อู้ มาแล
หนึ่ง้ตัวครับ
ว ได้แล้วได้แล้ว
ปลาเริ่มน้ำเริ่มลดเริ่มขอน ไปเรื่อยๆ
ตัวใหญ่
ไป ไป
โอ้สองตัว
สองตัวพี่น้อง โดดยงยงครับพี่น้อง
ไอช่อนมาแล้ว ช่อนมาแล้วหนึ่งตัวครับ
มากัน3คนครับบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
นี่มันบอลอยู่ข้างๆเนาะ
ถ้าน้ำมันลด
โจ บ่ได้มายกสะดุ้งโลดโดนหลายมือแล้วครับผมพี่น้อง มาเลาะเบิ่งครับมือนี้ครับ กับพี่ฮอดินกับพี่โจครับมันจะมีบ่ครับโอ้โอ้
โอ้ขาวปลาทู
ดินพักพัก ได้บ้างไม่ได้บ้าง มันอยู่น้ำเก๋ๆว่ะจุ เหลือสองตัวนี่
อืม
เวย เวย
เป็นปลาซิวหางแดงนะครับ
อืมอู้โดดออก
อุ้ยโดดออก ปลาช่อนฉัน
โดดออกซื้อ
มันหนัก
มันสองจังหวะ ก็เลยโดดออก
สะดุ้งนี่จะพูดน้อยๆเนาะ อุ้ยขึ้นทั้งสะดุ้งเลย
ปลามันสีโล่งเหรอได้หนิมันน้ำไหลมันถือไปเลย
อู้
รอบนี้มีปลาขาวด้วย
โอ้ ปลากากับมี
ปากกาก็มีสองตัว
มอนั่นว่าอยู่นี่ปลาขาวก็มีนะ
ครับ
นี่ถ้ามันบกอีกนี่มองนี่เนี่ย
ปากกาสอนตัวเลย
ลงสาเขามันบ่ตายหรอกเกิดว่า
ปูดปลาไก่หนึ่ง
<laughs> มาหากินไก่ไก่เติมครับ ประมาณจากโลหาโลเนาะ
มันขับรถเขาเมือง
มันหากิโลนี่ละบ่ไก่ปานใด
มันอีหยังเขียว
ยกไปยกไปโดดโดดโดด
อ๋อ นักเอากระดอก
อู้ปากกา
จะรู้ปากกา
นี่จะลูกปลากา
ปากกา โอ้มันจะลูกปากกาพี่น้อง
ก็หอดปลาเขาดอก
ครับ
กาน้อยล้วนๆ
อ๋อ ใส่ถุงมีถุงไหม
ฮะเอาน้ำมันนี่นะถูก
มีถุงไหม
ดูดิ ลอยอยู่ในน้ำ
แม่นอยู่เอาใส่ลูกปากกาไว้ ไปลงสาห้องนะ ยังพอได้สิทธิ์กิน ปลาเวลาเอาใส่ของบ่ค่อยตายเนาะ ขาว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 อู้ปลาลดปลาลด
อุ้ยปลารถก็มีไหม
ปลาลดปลาลดปลาลดพี่น้องปลาลด
เขาปลารถคือเขาสะดุ้งแน่จังสิไหม
โอ้ปลาลดครับ ปลาลดครับ
มันเจ็บดิ
โอ้ให้พี่น้องเบิ่งแน่ปลารถนะบ่าวโจ
โอ้ปลาลดตัวสวยๆเลย
ว่ามันปิงขามไง
คู่กันเลยโตซ้ำกัน
ปลารดคู่
สี่ออกสี่แงงออกซะแล้วเนาะ
ออกแล้ว
โอเคมันออกซะ
จังว่าหน้ามันงามันขอนนั่นปลารถมันก็มักมันเข้าขี้กระตุม
เอา
ยกยกดด ดด มาหนึ่งตัวโอ้
ค่อยจอบเอาสนามมาใหญ่
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับบุกเดียวครับผม ถึงในปลาใหญ่กระทึก
ปลาเค็งรุ่นนี้2 เส้นมันอยู่ป่ะ
อยู่แล้ว
อยู่เนาะ
อยู่ ยกสะดุ้งลงกันครับพี่น้อง
ยับไป
FC ทุกหม่องทุกบอลครับ
ยับไปนั่งคุณอีกบ่ อยู่นี่แหละ
บ่อยู่นี่ละ
เดี๋ยวมันก็มาเอง
ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับผม รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวบอยคนใช้ channel พี่เขาดินที่อีสานนะครับ
ครับ
เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาหาอยากหากิน มาหาอุ้ย
เฮ้ย ขาดบ่
บ่มันมาดันมา
มาโดดออก
โอ้น้ำไหลตัวที่ย่างเขาอยู่เอง
คุณครับผมพี่น้อง
อย่างไรเอาสนุกท้องเส้นลง
บรรยากาศครับอยู่ฝายครับผมพี่น้อง ข้างบนน่ะก็เป็นฝายอีกด้วยครับผมพี่น้อง นะครับ มองปากท่อครับจะเป็นฝายใหญ่ครับ
มองนี้น้ำไหลมันสิพอดีพอดีเลยเนาะกันมองนี้ไหล
แม่นอันนี้ขั้นน้ำไหลปลาที่ท่ออยู่แถวนี้นะ
ปลาสิไหลลงมา
ยังไอ้โจ โอ้ไม้หมานเลย
โอ้ย แดกก็บ่ได้
เอ๊ะแต่ที่ได้ผลอยู่
ของอย่างนอกไป พี่น้องวุ้ย
กา
ไปแล้วโจ
แม่มันบ่มีพ่อเด้อ
นี่แต่ปากกาหน่อยล้วนๆ
โอ้พี่น้องปากกาปากกาไอ้ เอาถุงให้หน่อยนะ นั่นยังไปเอาถุงให้หน่อยไปสิเอามาใส่ลูกปากกา
เดี๋ยวใส่ตอนนี้นะ
ก็เอาใส่ถุงไว้ตัว
โอ้ยไก่มันเป็นกระด้างก้อนเป็นใส่
รถ โอ้เกือบออก ปลาคอใหญ่ ตัวกิโล ปากกาหน่อย
ปากกาหน่อยก็หน่อยโหด
มองนี้มันมีอันนี้ตัวโจ
ฮะ
ไปเลี้ยง
มันมีหยาตัวปฏิเกตมันจึงเลยมันขึ้น
ปากกาหน่อยไปเลี้ยง คอใหญ่ตัวละกิโลพี่น้อง เบิ่งน้ำกันนี่ครับผม
เอาละไปจ้ะ
เข้าแล้ว นก ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
โอ้ยขึ้นหนักแค่ มารถ
ปลาลดเหรอพี่น้อง
รถเพิ่นอีกบ่
ปลาลดปลาลดปลาลด โอ้ซี่ซี่ซี่
รถที่
ปลาลดซีพี
พอดีอันตากเนาะ
แม่น
ตากแห้ง
ตัวนี้หน่อยสักนี่ ทอด กินกับใบเขาก็เสียบ
ไม่ใช่หวัง
คุมจีไก่ดีๆนะครับ
ไอ้เนาะ
ภายนอก
อ๋อ บ่ครับเพิ่นอยู่ในบ้านผมอยู่หน้า พวกผมอยู่หน้า
มาเลยมาเลย
จะเดือดบัดนี้
ได้อยู่ครับผมพี่น้อง เลยยกเลย
เออมันบ่อนไปจังก็ได้หลอดนะ
โอ้โห พุ่นพุ่นโอ้ โห
ปลาลวดก็ได้สองตัว ผมมีปลาชีสอีหลีไป
แค่ยังดูนะมันบ่อนอยู่ มัน
ก็จะเอาลงปลายๆนี่จังหน่อยไอ้โจ นี่พอดีเลย นะครับพี่น้องครับ
โอ้ปลาโหลดได้เยอะมากเลยวันนี้
มัน ปลารดกระโตงงาม
บ้านเฮามันบ่มีโควิดเด้ บ่มีผู้ใดติด
ได้นี่แหละครับพี่น้องครับ ยกไป โอ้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 
มันเป็นงาใหม่ค่าอยู่
พ่อนี่ปลาเสียมหน่อยเนาะ
ได้อยู่ครับ
เออบ่ต้องไปเอามันออกดอกงาใหม่ก็ได้
ธรรมศาสตร์วะทีเดี๋ยวเขาจะเอาออกอยู่นี่
มัน
เสียมน้อยเอาไหมอ่ะ
เอาไปเลย
ปลาเข็ง
โอเค
แม่นอยู่ดอกครับ
ที่ไอ้โจ้ยังมาถึง
โลกที่บาปที่บ่ ปีได้กระบ่ผ่านพ้นไปจักเที่ย
ครับผม
พวกพ่อแม่เพิ่นมาบ่หันเพิ่นก็บ่ได้มีแต่ปลาเข็ง ครับ
นก
ครับ
เริ่มตื่นละ
ตัวก็ว่าเขาติดโควิดคนก็บอกไปทั่ว เขากักตัวก็คือเขารับผิดชอบเจ้าของนั่นแหละ รับผิดชอบเจ้าของรับผิดชอบสังคมส่วนรวม
บ่ได้ย่างไปบวกเขาเจ้า
เป็นยางไปที่
ครับผม แต่อยู่ครับพี่น้อง
เป็นทาที่เกิด
ไอ้โจ โอ้ยกเข้าเดี๋ยวครับพี่น้อง เสร็จได้หมกแล้วครับได้หมกแล้วหมกแล้วสมิกับหมกแล้วครับพี่น้อง ครับ
มันปลาลดมันออกเลยหรอ
บอกดอก บอกดอก
มันสาปล่อยเนาะ เป็นหนองซื่อๆน้ำท่วมมันซื่อ
กา กาปากกา
โอ้ยตัวน้อยแต่ตัวนี้
นี่ ปลาอย่างของยาวๆ
เอาใส่
ปลาคุยล่าม
เวลาหน่อย
นายก่อนครับนายก่อนครับผม นี่พี่น้องมันว่า โอ้ ไปไหนหมด
มาเจีย
ไปสามตัว
มาเจีย
อึบอึบ อึบ โอ้โหโอ้
สองตัว
ของงานใหม่เนาะของยาเออของอัน ยังก็ ยา สองตัวครับสวัสดีครับ ลงไหมเอาลงไหมครับผมพี่น้องเห็นบอลอยู่นี่ครับ ซื้อนี่พี่น้อง โคมยาไปเลย ขึ้นว่า พี่น้องขึ้นว่าที่เขาอยู่ครับ มีบ่มีบ่โอ้สองตัวพี่น้อง บ่อนอยู่มึงยำยำยำอยู่เมื่อกี้
โอ้
โดนพอครับ
ได้ปลาหน่อย
ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาก้าหน่อย นี่ ใช่จ้ะ
ซิว
ซิวครับผม
หนาวดิ
ยกยกยก ทันมาพี่น้องทันมาทันมา นี่
นี่ปลาคอมัน
โอ้ ปลาคอตัวละโลอีกแล้วครับ ครับผม พอได้อยากได้กินครับผม
มีปลากระเนียงด้วย
เอาไปยังปล่อยซะตัวน้อยๆครับผม
ไม่เอา ปลาขาวสองตัว
ตัวละโลอีกแล้วปลาช่อน จึงได้ฝากพี่น้อง FC จุงหวังตุบอนเดอร์นะครับ พี่ๆนาๆทุกครูทุกคนครับผมที่เป็นกำลังใจนะครับเขา มารับชม ให้กำลังใจบ่าวบอยกับพี่ห้อยดินที่อีสานเรานะครับ ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ ต่อไปอีกเรื่อยๆเด้อนะครับผม เดี๋ยวดูน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม
ว่านี่เหม็นยัง
ปลาเข็งหนึ่งตัว เข็งหนึ่งตัวครับ
แข็งแก๊บ
ครับผม เข็งปลาเข็งครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็จะไว้สำหรับสกอนเดอร์นะครับผม บ่าวบอยกับพี่โจกับพี่หัวดินครับกับสิขอตัว ยกสะดุ้งเอาปลาก่อนนะครับผม จังไดฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับใส่โจ พี่น้องเบิ่งไง ยกก็โดนปันไดก็สิบ่พอได้กินแน่บ่โอ้สันดอกนี่มีแต่ขี้ตะเงีย โอ้ได้อยู่ครับผมพี่น้อง นี่
เก่ง ปลารด
ขอหน่อย นะ ได้แน่อยู่ครับผม ปลาร่วมปลาร่วมครับพี่น้อง พอแล้วขาบครับ นะผม พอแล้วครับพอได้อยากได้กินครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อนะครับผมขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกวัน
โอ้
ทางเชียงใหม่สงขลานะครับผม ฟังลาวฟังไทยนะครับ ให้กำลังใจนะครับเป็น แห่งเอกแห่งใจให้บ่าวบอยคนไทยชาแนลพี่ฮดินที่อีสานนะครับ ขอบคุณพี่โจมานี่กับเป็นพี่เซตเตอร์ครับ นกสะดุ้งให้คือเก่าครับผม <laughs> ขอมีความสุขหลายๆครับสวัสดีครับ โอ้มันบ่นอยู่นี่ไหม ยำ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  โอ้ตัวงามอยู่ตัวนี้ งามอยู่ดอกครับสำหรับก็ได้ นะครับผม ปลาขาวปลาขาวพี่น้อง ขาวปลาขาวครับ บ่แม่นฝีมือบ่าวบอยกับพี่เฮาดินกับพี่โจหรอกครับนี่ครับ <laughs> ฝีมือพี่น้องเพิ่นมายกสะดุ้งครับ เอา กลับสิกลับบ่ครับวันนี้
ค่ะ บ่มีหยังไหนบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่มาแต่ตี 4จะตายคน
<laughs> มาแต่ตีสี่พี่น้องปลาเข็งก็มีปลานิ่นก็มีปลาอหย่างก็มีหมดครับผม พอได้อยากได้กินครับอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับ